ในเกม Roblox ครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่ถึงแม้ว่าจะมีการที่ตรวจสอบนะครับแน่นหนานะครับหรือว่ามีคนเล่นเยอะเนี่ยตัว Roblox ครับก็ไม่วายนะครับที่จะมีการใช้นะครับโปรแกรมโกงนะครับเกิดขึ้นภายในเกม ซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยมันมีเยอะมากครับกับทุกเกมนะครับโดยเฉพาะครับกับเกมตระกูลนะครับ PVP หรือกิจกรรมครับหาของอีเวนต์ครับที่มันจะต้องมี1คนนะครับ1ในล้านครับหรือ1ในแสนนะครับที่ใช้โปรแกรมโกงนะครับภายในเกม Roblox ในการที่ทำให้ตัวเองครับสมหวังนะครับได้ของที่ต้องการมานะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องนึงที่ Roblox แกเจอมานานมากหลายคนคนสร้างเกมก็ออกมาบ่นครับว่าเกมเขาเนี่ยครับโดนคนโกงเนี่ยเยอะมาก Roblox เนี่ยไม่แก้สักทีหนึ่งไม่เพิ่มสักทีหนึ่งกับระบบป้องกันนะครับคนใช้โปรแกรมโกง แต่ว่าในช่วงปีนี้ครับต้องบอกว่าเป็นปีที่ดีนะเพราะทาง Roblox ครับมีการจับมือนะครับกับ BadForm และเพิ่มครับระบบป้องกันนะครับ Hyperon เข้ามาเป็นการป้องกันครับคนใช้นะครับโปรแกรมโกงถึงแม้ว่ามันจะเปิดตัวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกับ Hyperon แต่ว่าโดยส่วนรวมครับก็ดีขึ้นนะครับกับหลายคนที่เล่นเกม Roblox นะครับจะเจอครับกับคนใช้โปรแกรมโกงนะครับน้อยกว่าเดิมถึงแม้ว่า Hyperon ครับจะมามีส่วนในการที่ดูแลในเกม Roblox นะแต่ว่าก็ใช่ว่าตัวของ Roblox นะครับจะปลอดนะครับคนใช้โปรแกรมโกงนะครับเพราะว่ายังมีไม้เบื่อไม้เมาครับอีกหนึ่งคนคือตัวของโปรแกรมครับ Synapse X ที่หลายคนนะครับมักจะเขียนสคริปต์มานะครับทำให้ข่าวนี้ครับเป็นข่าวที่ประหลาดมากครับเมื่อมันมีข่าวครับมาว่าทาง Roblox ครับแกไปจับมือครับกับทางบริษัทครับเจ้าของโปรแกรมนะครับอย่าง Synapse X เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นและมันเกิดในเรื่องที่ดีหรือว่าแย่ในคลิปวันนี้ครับจะมาพูดถึงนะครับเรื่องนี้กันนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับเช่นเคยครับใครชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ใครชื่นชอบช่อง BadForm นะครับฝากกดสมัครสมาชิกนะครับและใครที่ชื่นชอบผมนะครับสามารถซื้อครับตุ๊กตา BadForm ได้นะครับราคาเพียงแค่15 Robux นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะ ต้องพูดอย่างหนึ่งว่า Synapse X ครับมันเป็นโปรแกรมโกงนะครับที่ใช้รันสคริปต์ผมไม่ชัวร์ว่าผมพูดผิดเปล่านะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้รู้จักกับโปรแกรมนี้สักเท่าไหร่นะครับใครที่ทราบก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับคือต้องบอกว่า Synapse X เนี่ยมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่เหล่าคนโกงนะครับใช้กันเยอะมากคือแทบจะทุกคนนะครับจะใช้โปรแกรมนี้ครับในการโกง Roblox ถึงแม้ว่าตัวคนสร้างเกม Roblox ครับหรือทาง Roblox เนี่ยจะมีการเพิ่มนะครับระบบป้องกันมาดีแค่ไหนสุดท้ายครับก็ต้องแพ้ครับกับคนที่อัปเดตนะครับโปรแกรมโกงครับผ่านทาง Synapse X นะครับอยู่ดีคือมันก็จะมีพวกหลายกลุ่มหลายคนนะครับที่สร้างตัวของสคริปต์หรือโปรแกรมโกงครับที่พึ่งพาครับ Synapse ซึ่งมันก็มีข่าวมาครับที่ประกาศครับบน Dev Forum ของ Roblox ครับเกี่ยวข้องกับการพัฒนาครับและป้องกันนะครับคนใช้โปรแกรมโกง โดยทาง Staff Roblox ครับประกาศมานะว่า ล่าสุดนี้ครับทาง Roblox เนี่ยมีการจับมือ partner ครับกับบริษัทครับอย่าง Synapse Softworks LLC หรือที่หลายคนรู้จักในนามของโปรแกรมครับ Synapse X ซึ่งการจับมือครั้งนี้ครับหลายคนมองว่าเฮ้ย Roblox บ้าหรือเปล่าจับมือทำไมกับศัตรูตัวเอง แต่ว่าการจับมือครั้งนี้ครับมันมีการตอบรับครับที่รุนแรงมากนะครับ เพราะว่าหลังจากข่าวนี้ครับปรากฏมาเนี่ยหลายตัวสคริปต์ครับหรือกลุ่มนะครับที่ใช้นะครับโปรแกรมโกงเนี่ยทำการเลิกพัฒนาเลยนะในหลายกลุ่มนะครับ Discord เนื่องจากว่าทางตัวของ Synapse X ครับออกมาประกาศนะว่าตัวโปรแกรม Synapse X ครับจะหยุดนะครับให้บริการนะครับพร้อมทั้งทำการนะครับลบ Data นะครับคนใช้ทั้งหมดนะครับหรือข้อมูลนะครับของคนที่ใช้นะครับโปรแกรมโกงครับหรือโปรแกรม Synapse X ซึ่งการประกาศนี้ครับต้องบอกว่าสะเทือนวงการนะครับคนใช้โปรแกรมโกงนะครับอย่างมาก เพราะว่าหลายคนนะครับใช้ครับ Synapse X โอ้โห คือมันเป็นการจับมือที่หลายคนก็ไม่ได้คิดนะว่า Roblox ครับจะไปกล้าจับมือนะครับกับศัตรูตัวเอง แต่ว่าการจับมือครั้งนี้ครับเป็นเรื่องที่ดีครับ คือส่วนตัวมองว่าการจับมือครั้งนี้คนที่ได้ประโยชน์นะครับสูงสุดนะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นทางนะครับ Synapse นะครับที่ได้ประโยชน์นะครับ ผมไม่ชัวร์ว่าแกได้ตังค์เยอะเปล่านะกับส่วนนี้นะครับ เพราะว่าทาง Roblox เนี่ยประกาศนะครับเป็น partner นะครับแล้วก็จับมือกับทาง Synapse ด้วย เชื่อว่าก็น่าจะยอมครับ เพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยครับของทาง Roblox คือเสนอเงินมาก็ปฏิเสธนะครับ ก็คงแปลกนะครับกับหลายคนนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ดีนะครับกับทาง Roblox ถามว่าการที่ Roblox จับมือกับ Synapse เนี่ยมันจะจบเรื่องแฮกเกอร์ไหมหรือคนใช้โปรแกรมโกงไหม ถามว่ามันหายไปไหม ต้องบอกว่าไม่นะครับ เพราะว่าล่าสุดนี้นะครับ มันก็ยังมีนะครับคนใช้โปรแกรมโกงอยู่นะครับภายในเกม Roblox แล้วก็มันมีข่าวที่ออกมาค่อนข้างแย่ครับ ตรงที่ว่ามันมีตัวของโปรแกรมครับอย่าง Cheat Buddy นะครับที่ออกมาประกาศนะครับหลังจากทาง Synapse เนี่ยครับประกาศยุติไปนะครับ ทางตัว Cheat Buddy ครับบอกว่าทางตัว Cheat Buddy นะครับสามารถรันนะครับตัวโปรแกรมโกงนะครับเก่าๆได้นะครับและสามารถครับที่จะผ่านนะครับตัวการป้องกันครับของ Hyperon ไปได้ คือ Synapse เนี่ยไม่อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีครับโปรแกรมโกงตัวอื่นที่จะมาแทรกอยู่ดีนะครับ นอกจาก Cheat Buddy ก็จะเป็นตัวของมือถือครับที่เป็นพวก Android ไม่ก็ iOS มันมีคนโกงอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยอยากให้ข้อมูลเท่าไหร่ในส่วนนี้นะครับ แต่มันมี นะคือต่อให้ Synapse ครับหายไปก็ไม่ได้ยุตินะครับการใช้โปรแกรมโกงนะครับใน Roblox สุดท้ายครับหน้าที่นะครับมันจะไปตกครับอยู่ที่ Hyperion นะครับที่ต้องป้องกันนะครับภายในเกม Roblox แต่ว่ามันก็ดีนะเพราะว่า Synapse ครับมันมีฐานคนใช้เยอะมากพอมันหายไปปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนการตัดขาครับทั้งสองข้างครับเหลือแต่ตัวกับเงาคนใช้โปรแกรมโกงนะครับที่มันมีเยอะแยะมากมายคือมันก็เยอะจริงนะครับแต่ว่าที่หายไปก็ถือว่าเยอะนะครับจากกลุ่มคนใช้นะครับ Synapse เป็นข่าวที่ก็ดีนะครับกับทางทั้ง Roblox และคนเล่นเกมนะครับอาจจะไม่ดีที่สุดแต่ว่าดีมากครับสำหรับตอนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับและผมขอขอบคุณนะครับสมาชิกช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม